สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สำหรับวันนี้ผมบ่าวเอกพาซ่อมนะครับ จากช่องบ่าวเอกพาซ่อม ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาทำการ วัดคาปาหรือว่าวัดแคปนะครับ สำหรับในการวัดคาปาหรือว่าวัดแคปนี่นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์อยู่ หนึ่งอย่างนะครับ ก็คือ มัลติมิเตอร์นะครับ แล้วก็แคป หลายๆขนาดนะครับ ที่ผมได้ เตรียมไว้ อันนี้เป็นแคปเก่านะครับ จาก ค่าเดิม ของตัวนี้ก็อยู่ที่ 40 ไมโครนะครับ อันนี้ผม วัดไว้ก็คือ 20 น่าจะ 26 หรือ 20 เนี่ยครับ ผมจำไม่ได้เป็นตัวหรือ ตัวมันลบนะครับ แล้วก็ตัวนี้เหลืออยู่ 20 ไมโครนะครับ ส่วนพวกนี้ผมยังไม่ได้วัดนะครับ ทีนี้เราจะมาทำการวัดกันนะครับว่าแต่ละตัวจะมีค่าเหลือกี่ไมโครนะครับสำหรับวิธีการวัดแคปนะครับ หรือว่า คาปาซิเตอร์เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะครับ เดี๋ยวก่อนจะวัดผมจะแนะนำก่อนนะครับ ก็คือ ในกรณีที่อย่างตัวนี้จะเป็นแคปพัดลมนะครับ สำหรับแคปพัดลมเนี่ยในกรณีที่พัดลมเราหมุนช้านะครับ หรือว่าไม่มีแรงเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับ ถ้า แคปเนี่ยค่ามันเสื่อมนะครับ หรือว่าค่ามันลดลง แต่ว่าเรามีมิเตอร์อยู่นะครับ แต่เราอยากจะทราบว่าค่ามันเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ถอด แคปตัวนี้ออกมาวัดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องซักผ้านะครับ ที่สามารถเราถอดออกมาวัดได้นะครับ ว่าตัวนี้ 8 ไมโครก็จะเป็นเครื่องซักผ้าพวกถังปั่นหมาดนะครับ ใช้ประมาณ 8 ไมโคร หรือว่าถังซักก็อยู่ rate นี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแคปของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ ปั๊มน้ำ ก็สามารถ วัดได้นะครับ ก็คือวิธีการวัดก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันทั้งหมด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมหรือ แบบกลมนะครับ อีกแบบกลมอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแคปแอร์นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นแคปแอร์นะครับ แคปแอร์ตัวนี้ ก็จะเป็นแคปร่วมนะครับ แคปร่วมก็คือจะมีแคปของคอมเพรสเซอร์แล้วก็แคปของพัดลมร่วมด้วย ก็จะมีเห็นไหมครับ จะมี 30/1.5 ไมโครฟารัดตัวนี้หมายความว่า 30 ตัวนี้จะเป็นของคอมเพรสเซอร์นะครับ เป็นแคป run ของคอมเพรสเซอร์ ส่วน 1.5 ตัวนี้ก็จะเป็น แคปของ พัดลมระบายความร้อนนะครับ ก็คือย้ำอีกทีนึงก็คือ 30 ไมโครตัวนี้ก็จะเป็นแคปของคอมเพรสเซอร์แอร์ ส่วน 1.5 ตัวนี้ก็จะเป็น แคปของพัดลมคอยล์ร้อนแอร์นะครับ ทีนี้เราจะมาวัดกันนะครับว่าเป็นแบบไหน ทีนี้วิธีการวัดนะครับ เราก็ปรับ มิเตอร์มาที่ ถ้าเป็นมิเตอร์ยี่ห้อนี้นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ขีดแบบนี้นะครับ คือวัด คาปาซิเตอร์นะครับ หรือว่าวัดแคปนะครับ คือในการวัดนะครับ ในการวัดผมจะเริ่มต้นที่พัดลมก่อนนะครับ คือการวัดเนี่ย ผมจะไม่แนะนำให้จับทั้งสองฝั่งนะครับ มองเห็นกันไหมครับ เนี่ย ถ้าจับอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าถ้าจับแบบนี้มันจะทำให้ค่าความต้านทานเนี่ยมันเพี้ยนไปนะครับเห็นไหมครับว่าตัวนี้อยู่ที่ 2.5 ไมโครฟารัดนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดแบบจับทั้งสองข้างนะครับ นี่จับทั้งสองข้างนะครับ เห็นไหมครับค่ามันจะอยู่เพี้ยนนะครับอยู่ที่ 2.5 กว่าๆแล้วก็วิ่งนะครับ วิ่งอยู่นะครับ บางทีตะกี้มันวิ่งขึ้นถึง 2.6 นะครับเนี่ย ดูนะครับเห็นไหมครับเนี่ยผมจับมันจะขึ้นถึง 2.6 ครับแต่ถ้าเราไม่จับนะครับจะเป็นค่า ความต้านทานที่แท้โทษทีนะไม่ใช่ค่าความต้านทานนะครับขอโทษครับเป็นค่าไมโครฟารัดนะครับที่แท้จริงก็คือเราไม่ต้องจับนะครับ เห็นไหมครับ มันจะอยู่ที่ 2.482 นะครับหรือว่าจับข้างหนึ่งก็ได้นะครับค่าจะไม่เพี้ยนหลับจับไว้ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งต้องปล่อยนะครับหรือเราก็เอาลงกับพื้นแล้วก็ วัดก็ได้นะครับเพราะบางทีในบางพื้นที่มันก็อาจจะจับยากนะครับหรือว่าถ้าไม่จับก็จะวัดลำบากก็พยายามจับข้างหนึ่งข้างหนึ่งก็ใช้การพันไว้กับปลายมิเตอร์แบบนี้นะครับแล้วก็ ข้างหนึ่งก็วัดแบบนี้นะครับ นะครับมันก็จะได้ค่าคงเดิมตัวนี้ผ่านไป ตัวนี้ลองดูบ้างว่าค่าใกล้เคียงไหมครับเพราะตัวนี้เป็นแคปใหม่นะครับของ2ตัวนี้ที่ผมหยิบมา ก็จะเป็นแคปใหม่นะครับ ที่ยังไม่ได้ เช็คเลยว่าค่ามันเท่าไหร่ อันนี้ผมก็ นะครับก็จะอยู่ที่ 2.4 กว่านะครับเห็นไหมครับ ก็ใกล้เคียงกัน <coughs> ทีนี้ ตัวใหญ่นะครับเหมือนกันนะครับตัวใหญ่ก็วัดเหมือนกันตัวนี้ค่าเดิมอยู่ที่ 8 ไมโครนะครับก็วัดเลยครับ ว่าจะเหลือเท่าไหร่หรือว่าหมดไปแล้วนะครับตัวนี้อยู่ที่ 8.2 นะครับก็ถือว่าตั้งเต็มอยู่นะครับสามารถใช้งานได้ ส่วนตัวนี้ผมวัดไว้แล้วนะครับก็คือมันจะเหลืออยู่แค่ 20 ไมโครนะครับ ลองดูว่ามันเหลือ 20 ไมโครจริงไหมนะครับอย่างที่ผมวัดนะครับก็ เอาจี้ลงกับพื้นก็ได้นะครับข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งเราก็จับไว้นะครับ ถ้าค่าไมโครมันเยอะมันจะประมวลผลนิดนึงนะครับเห็นไหมครับอยู่ที่ 20.3 ไมโครอันนี้ก็คือที่เหลือทำไม ถึงต้องวัดนะครับเห็นไหมค่าเดิมนะครับที่มัน อยู่ตรงนี้คือ 40 เนี่ยคือตัวนี้เราสามารถนำไปใช้ได้นะครับถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เราไม่มีแคปใหม่นะครับก็คือเราหาแคป ที่มันค่าไมโครที่เราต้องการได้สมมติว่า เราต้องการแค่ 18 19 ไมโครหรือ 20 ไมโครแต่ เรามีแคป 40 ไมโครซึ่งมันเสื่อมแล้วนะครับมันเสื่อมนี้จากค่าตรงนี้แล้วเราวัดแล้วมันเหลือ20 ไมโครเราก็สามารถใช้ได้นะครับ <laughs> ลิ้นพันกันนิดหน่อย สามารถนำไปใช้ได้นะครับสามารถนำไปใช้ได้แต่เราต้องจำค่าเดิมไว้นะครับหรือว่าจดไว้ว่ามอเตอร์ที่เราไปเปลี่ยนน่ะค่าเดิมมันเท่าไหร่พอเราได้ แคปที่ตรงค่ามาเราก็ไปเปลี่ยนออกหรือว่าเราใส่แค่ชั่วคราวเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าใครคนอื่นมาทำแทนหรือว่าคนไม่รู้ก็อาจจะ เห็นว่าไมโครมันเป็น40ไมโครก็อาจจะหยิบ40ไมโครมาใส่แทนที่ของเดิมมันเป็น20ไมโครก็ทำให้มอเตอร์เราพังได้แต่ถ้าเราทำแบบนี้เราต้องจดไว้หรือว่า mark ไว้นะครับเพื่อให้เรารู้ว่าค่าเดิมมันเท่าไหร่นะครับในกรณีฉุกเฉินหรือไม่มีเราสามารถนำไปใส่ได้นะครับนำไปใส่ได้อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเรามีแคปใหม่ก็ซื้อใหม่มาใส่ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้ค่า40ไมโครแล้วก็มันเสื่อมนะครับลดเหลือ20กว่าไมโครดังนั้นทำให้การที่เรา ไปใช้งานบางทีมอเตอร์อาจจะสตาร์ท ไม่ออกหรือว่าออกไม่เต็มที่หรือไม่มีแรงนะครับเราก็เปลี่ยน เป็นแคป ที่มันเต็มนะครับส่วนมันเหลือ20ไมโครเนี่ยเราสามารถไปใส่กับมอเตอร์ที่มันเล็กกว่าได้นะครับแต่เราต้อง จำว่าค่าเดิมมันเท่าไหร่นะครับอันนี้ประมวลผลคือเหลือ26ไมโครนะครับ26ไมโครตามที่ผมเขียนไว้อ่ะ ทีนี้ ตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้หลายท่านอาจจะไม่เคยเจอนะครับถ้าไม่ใช่ช่างอาจจะไม่เคยเจอหรือว่าเคยเจอแต่ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงนะครับ ทีนี้ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัว ที่เขาเรียกว่าแคปร่วมนะครับ แคปร่วมก็จะมี30ไมโคร กับ 1.5 ไมโครซึ่งจะใช้กับแอร์นะครับแอร์ตัวนี้จะใช้กับแอร์ทีนี้ เราเห็นไหมครับว่า ตรงนี้มันจะมีอยู่3ขั้วนะครับ3ขั้ว3ขั้วตัวนี้ให้สังเกตว่าตัวไหนที่มี ขาเสียบหางปลาเยอะที่สุดตัวนี้จะใช้ร่วมกันนะครับหรือว่าจะมีสัญลักษณ์ว่าตัว C เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ว่าตัว C นะครับเนี่ย ส่วนตัวที่ใช้กับพัดลมมันจะเขียนว่าแฟนอยู่เห็นไหมครับมันจะเป็นภาษาอังกฤษเขียนตรงนี้ว่าแฟนนะครับ FAN แฟนหมายถึงพัดลมแล้วก็ตัวนี้ ก็จะบอกว่าเป็น ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ อ่านว่า เฮิมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ HERM นะครับอ่านว่าเฮิม หรือเปล่านะครับ หรือเฮียมก็แล้วแต่ <laughs> ก็อ่านอะไรก็แล้วแต่ผมต้องขออภัยนะครับผมอาจจะอ่านไม่ถูกต้องเพราะภาษาอังกฤษผมไม่เก่งนะครับเอาเป็นว่าตัวนี้ใช้กับคอมเพรสเซอร์แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้ใช้กับคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับทีนี้ในการวัด ว่าตัวไหนเสียไม่เสียนะครับล่วงไปแล้วนะครับ <laughs> ทีนี้แล้วก็ข้างหนึ่งนะครับแล้วก็วัดที่ตรงที่เป็นร่วมหรือว่าตรงที่เป็นสัญลักษณ์ตัว C นี้นะครับ ถ้าเราจะดูว่าแคปพัดลมเสื่อมไหมนะครับเราก็วัดตรงที่แฟนนะครับ เห็นไหมครับขึ้น 1.5 ก็แสดงว่าแคปพัดลมยังใช้ได้นะครับตัวนี้ยังใช้ร่วมกับแคปพัดลมได้ส่วนฝั่งนี้ก็จะใช้กับคอมเพรสเซอร์นะครับ อ๋อมือผมบังนะครับ มันให้มันประมวลผลนิดนึงครับเพราะว่าค่ามันสูงนะครับเหลืออยู่ 29.80 คือใช้ได้นะครับถือว่าเต็มนะครับตัวนี้ <coughs> แคปตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับก็คือเต็มนะครับก็คือในการต่อ ขั้วนี้ใช้นิวตันร่วมกันนะครับก็คือสามารถร่วมกันก็คือร่วมกันส่วนตัวนี้ก็ไปที่ พัดลมส่วนตัวนี้ไปที่ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับตัวนี้ก็ใช้ร่วมกันนะครับในการต่ออันนี้เขาเรียกว่าแคปร่วมบางคนอาจจะงงนะครับแต่ อย่างที่บอกภาษาอังกฤษตัวนี้ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ <coughs> ทีนี้ ในการต่อใช้งานก็หมดแล้วนะครับทีนี้ <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> หมดแล้วเรียบร้อยทุกตัวนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับเราสามารถนำไปทดแทนได้นะครับ นำไปทดแทนได้ หากว่าแคปมอเตอร์ที่บ้านเสียนะครับแต่ว่า เราไม่มีค่าที่มันพอดีนะครับเราก็สามารถเอาแคปที่มัน เสื่อมนะครับแต่ว่าค่ามันมากกว่านะครับพอวัดแล้วเหลืออย่างเช่นจาก40ไมโครวัดแล้วเหลือ20เราต้องการใช้20พอดีนะครับหรือว่า18 19หรือ21ก็สามารถใช้ได้ชั่วคราวนะครับจนกว่า เราจะหาซื้อแคปใหม่มาเปลี่ยนได้นะครับเพราะไม่งั้นเราก็อาจจะไม่ได้ใช้อุปกรณ์เหล่านั้นนะครับก็ถือว่าแคปเก่าที่ยังมีไมโครเหลืออยู่ก็ยังสามารถเก็บไว้เพื่อสำรองในการใช้งานได้นะครับสำหรับวันนี้ ผมบ่าวเอกพาซ่อมนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ที่ต้องการวัดค่าความ เขาเรียกว่าวัดไมโครนะครับไมโครฟารัดหรือว่าวัดค่าของแคปนะครับเพื่อนำไปใช้งานต่อหรือว่าเพื่ออยากรู้ว่ามันเสื่อมไม่เสื่อมนะครับ ก็ หากเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับ ช่องบ่าวเอกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมบ่าวเอกก็ต้อง ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ